สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ B-MED Channel วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำสาระน่ารู้ให้ฟังกันค่ะสามเซียนมะเขือนะคะ เซียนที่หนึ่งมะเขือเปราะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ ลดระดับน้ำตาลในเลือดช่วยขับถ่ายย่อยอาหาร ต้านมะเร็งบำรุงหัวใจ เซียนที่สองมะเขือพวง มีเส้นใยที่เรียกว่าแบคตินนะคะ มากกว่าชนิดอื่นๆ ขับถ่ายดีช่วยเคลือบผิวลำไส้นะคะ ต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ดูดซึมไขมันส่วนเกิน ลดคอเลสเตอรอลค่ะ เซียนที่สามมะเขือยาว อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่นะคะ มีเส้นใยช่วยเรื่องขับถ่าย มีสารเทอร์บินนะคะ ช่วยรักษาหลอดเลือด หัวใจ ป้องกันความดันโลหิตสูงค่ะ นี่ค่ะ สามเซียนมะเขือที่เรามาแนะนำกันนะคะ ใครได้รับชมรับฟังและอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน